ปอปาไปกับลูกแม่จะเอามอไซค์ไป
สวัสดีครับ เตยบักพร้าวมาเสริมครับ หาต้น มันนี่สิโอ้ย กล้วยพัดผมเหลืออยู่นอเดียวครับก็จะไปปลูกไปหน้า ครับนี่ มะพร้าวแล้วก็หมากครับมีทั้งหมากประดับทั้งหมากเขี้ยวบรั่วเลยแยกบ่ออกเลยไปปลูกลงไป ครับนี่อันนี้เหลือไปปลูกในบ้านครับปลูกเลาะ นี่ละ เราหัวไปนี่ครับเพื่อว่าทิศตะวันตกนี่มันทางนี้ครับ ทางตะวันออกทางนี้ก็เลยต้องปลูกแนวนี้ครับเพื่อกันแดดครับ กันแดดส่องเข้าบ้าน หมากข้อดีของมันคือใบมันใหญ่ครับเราก็เก็บใบกวาดใบง่ายครับแต่ใบบักขามนี่ ใบมะขามมันจะใบเล็กมันจะกวาดเก็บยากครับ ไปครับไปกันเลยครับอันนี้
ไปเด้อผู้ใดอีไปเด้อ
ปลูก ไม้กันครับ
เอาดินมาใส่เนี่ยอีก
มันตามหมดเลย
เออ
ต่ำ ต้นนี้บ่เป็นน้อมใกล้กันนะก็บ่เป็นดอกฟ้าน้ำหอม
ไก่เครื่องวะโอ้ยไก่โผดเว้ย
ตามเถอะ ตามเถอะ ปลูกไว้โลดข้าวเอาดึงอันนี้ไป มันคือโผล่ออกมานอกด้วยหากมันนะ เออ พาเลยดิ นะพุ่นเป็นแถวกันพุ่น ละ โอ้หากยางยาวเลยคุณ
น้ำคือแห้ง
ฮะ เออ ปลูกเลาะข้างนั่นล่ะ มาดึงให้แน่พี่กันมันบ่ออกผม อยู่ที่ดินไว้ ลุบ นะ เดี๋ยวมันก็เองขึ้นมาบ่
อืม
แตงไทยเดี๋ยวมันก็ได้กินเท่านั้น
โอ้ยเบิดแล้ว นี่เตะต้นนึงดิ
เอาเบิดแล้วเด้ มันแล้วคุดผมสิดินแล้ว พวกกินไหม
เอายามาใส่ ได้แม้แค่5 ต้นครับมะพร้าว เดี๋ยวค่อยทยอยมาลงเรื่อยๆครับ ปลานี่แม่ปลา โอ้ฮันติมันนี่ เนาะ มะพร้าวครับมะพร้าว หอม หากมันสิโคตรบ่ต้องตัดบ่
บ่ต้องตัด
อ๋อครับ
มันบ่ขุดดอกเดี๋ยวมันก็ไปของมัน ได้ตื่นเถอะวะ ตื่นเถอะ
อยู่บ่ขุดอีกขุดไม่บ่
โอ้มันสูงโพดดอก มันง้อยตูดปวดโพดเว้ย
ทำไมครับ
ขุดจังพองขุดนั่น
มา
โอ้เหยียบนอกกล้วยกูหักห้ามเลย กล้วยเสียนี่ กิน เยอะละ
เอา มันยกออกเตี๋ย
ฮะ
มันยกออกเลย
ยก เจ้าน้อยกินแบบเขียบโอ้ยไม่อยาก
ครับ อีกน้อยนะครับตรงนี้
ว่าละติ
เดี๋ยวอีกหมู่นึง เนี่ยหลุมนึง
เดี๋ยวหากมันก็ลงสาก
โอ้ยตัวนี้สูงโคตรเลย มาปลูกไว้เนาะ
ศอกมาใส่ด้วยเนี่ย โศกขี้ดินมาใส่ดู เนี่ยโศกลงมาเนี่ย เออพุดมันก้อนยังไง เอาหุ่มหน่วยมันไว้ เนี่ย เออ หัวหลายมันก็ยังตายซะ พอ เบิดหน้าฝนก็พอดีแล้วหากจับขี้ดิน ตุ่มไปเลย เบิ่งก่อนจะหันข้าวต้นนี้กัน
เรียบร้อยครับหาต้นเหลือหมากบัดนี้ หมากกับกล้วยพัด นะครับ อันนี้ก็หาต้น ขุดบ่ออย่างไว้เนี่ย
ท่อน้ำไหลลงด้วย
ฮะ
ท่อน้ำ
ท่อน้ำ
น้ำไหลมาจะพุ่นแล้ว มาปั่นไปที่
เอาเวลารถลงจังได๋ซั่นน่ะ
ปิ้งลงนี่จ้ะ
รถบ่รถแหมรถยนต์น่ะ รถเกี่ยวข้าวน่ะ
ลงนี่แหละถมแล้วจ้ะ
นี่ก็เสร็จแล้วครับบ่ลึกบ่ติอันนี้
บ่
โอ้เป็นกอง
เดี๋ยวดินมันก็ยกลง ดินข้างๆแล้ว
โอ้ได้เปลี่ยนหลายอยู่ดิพุ่น มันแคะแกนตัวนี้ เป็นโรค
ต้นนี้ก็เลยบ่ดินถมจักหน่อยแพ้กัน หน่วย
โอ้ปลาคือตัวนี้
ปลาโค ปลานิ้นก็ตัวใหญ่เด้อ
เอามากก็ปูน
อันนี้กล้วยตีบติ
มาก โอ้ย
พอแล้ว นี่ปลูกนี่ก็ได้อยู่
นี่จะพอมากินมาหอดไป นี่ได้ปะ
เออ
เพราะมันสิบังลมมันได้นี่ได้ปะ
เออจะไปขุดไปไกลที่เขาหลาย
มันได้ล่ะ
เบิ่งหลัก
คุณเสามันมีที่เฮาว่าติ
เออ นั่นน่ะได้ละ ไปเอาดินมาใส่ บ้านดอกนี้สุก หลายหลาย เพิ่นปลูกไว้ กล้วยอันนี้
กล้วยพัดครับ เอามาได้ตั้งหลายหน่อเหลือหน่อเดียว ดินมันบ่แน่น ลมพัดลมเหรอ ต้องต่อใหม่แล้วนี่
ดม เออ เอาซอที่ดินลงใส่ เออ ทั่วพญากันอยู่ไสวะ เกษตรนี่ว่านี่เกษตรใหญ่ดน ตามแนวที่ ไปเบิ่งเอาขี้ดินใส่ดิ
ครับเรียบร้อยครับ กล้วยพัด หมากครับที่เคยเอามาตั้งแต่โดนแล้วครับ หมาก แล้วก็ปลูกอ้อยปลูกอะไรก็จนหกครับแล้วก็บ่ได้สร้างใบสร้างหยังก็จังซี่แหละครับ ถ้าเบิ่ง หน้าแล้งครับ จะได้มาเฮ็ดแนวกันไฟ ครับกันไฟใหม่เฟืองที่เฮ็ดไว้ก็ มันจะไว้เฮ็ด ปุ๋ยคอกก็คือสิบ่ได้เฮ็ดหรอกครับเดี๋ยวเอาไปห้อยนำภูคะนาให้ดินมัน นั่นขึ้นครับ ต้องมาตัดหญ้าตัดหยังก่อนแล้วค่อยเอาฟาง คลุมครับบ่ให้หญ้ามันขึ้น ท่านี้ก็ 2-3 ต้นครับ หมากครับ3ต้น ดอกคนน่าตื่นสายครับ ทิ้งไว้มันก็ขึ้น มันก็หกแน่เพราะว่าตัดหญ้า หมาก3ต้น บ่รู้ว่าหมากประดับหรือว่าหมากเขี้ยว ปลูกไปโลด <laughs> เดี๋ยวมันเป็นน้อยก็ฮู้เอง นี่นะครับ
กล้วยไม้หมู่เพิ่นตกเสียสามเสียละ สามดอก
ครับ คลิปนี้ก็ คือสิ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่เขามาเบิงเขามาชม ครับผมก็มีเวลามาหน่อยครับมา3 มื้อ ขับรถกะ มื้อหนึงแล้วครับ ใช้เวลากะโดนเติบ ไปกลับแล้วก็ต้องกลับไปทันเคอร์ฟิวพร้อมครับมื้ออื่นวันจันทร์ครับต้องกลับทันเคอร์ฟิว ครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนถูกรางวัลที่1ทุกคนครับ สิ่งใดดีๆก็ให้หลั่งไหลเข้ามาเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ